รู้จักกับ Ravencoin เหรียญที่เปรียบเหมือนกับ Bitcoin สาขา สอง Ravencoin หรือชื่อย่อก็คือ RVN เป็นเหรียญน้องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานเมื่อปี สองพันสิบแปด นี้เอง นับว่ายังเป็นเหรียญที่ค่อนข้างใหม่ และได้รับความนิยมไม่น้อยเลย สำหรับคนที่มีริกขุดเหรียญเป็นของตัวเอง อย่างน้อยๆต้องมีคนที่คิดจะขุด Ravencoin กันบ้าง เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงจากพื้นฐานของ Bitcoin แต่ตัวจำนวนเหรียญเองก็มีตรงข้ามกับ Bitcoin โดยเหรียญนี้มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย แถมแนวคิดและเทคโนโลยีของมันก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท Rigmaxi มีแอทด้วยนะ
Ravencoin คืออะไร Ravencoin เป็นสกุลเงินดิจิทัลชนิดหนึ่ง ที่มีการสร้างขึ้นมาโดยใช้รูปแบบ Hard Fork ของ Bitcoin สำหรับเหรียญ Ravencoin มันถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถถ่ายโอนทรัพย์สินระหว่างฝ่ายได้รวดเร็วยิ่งกว่าเดิม แน่นอนว่าพื้นฐานของเหรียญต้องถูกสร้างมาจากบล็อกเชน และเป็นระบบ Decentralized ที่ไม่สามารถควบคุมได้ สำหรับตัว Ravencoin เป็นบล็อกเชนแบบ พี โอ ดับเบิลยู หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Proof of Work เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างโทเค็น การโอนสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงการซื้อขายงาน เอ็น เอฟ ที โดยใช้เหรียญ RVN ได้ นอกจากนี้ Ravencoin ยังมีความขึ้นชื่อเรื่องของความโปร่งใส เพราะใช้ระบบธรรมฉันติหรือ Consensus Algorithm หรือที่เรารู้จักกันในรูปแบบของระบบที่ต้องยืนยันความถูกต้องร่วมกัน ทำให้มีความโปร่งใสมากกว่า และเข้ากับแนวคิด Decentralized ของ Cryptocurrency ความพิเศษของเหรียญ Ravencoin คือใช้อัลกอริทึมการขุด เอ็กซ์ หนึ่งหก อาร์ มีความแตกต่างกับระบบเหรียญอื่นๆ ถึงแม้ว่า Ravencoin จะมีความคล้ายกับเหรียญ Bitcoin อยู่ แต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน สำหรับระบบการขุดของ Bitcoin จะมีชื่อเรียกว่า เอช เอช เอ สองห้าหก แต่ของ Ravencoin เราใช้อัลกอริทึม เอ็กซ์ หนึ่งหก อาร์ ที่จะไม่สามารถใช้เครื่อง Asic ในการขุดเหรียญได้เหมือนกับของ Bitcoin Ravencoin สามารถใช้สำหรับออกโทเค็นแทนทรัพย์สินในโลกของความเป็นจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกทอง ที่ดิน หุ้น สินค้าเสมือนจริง หรือแม้กระทั่งงาน เอ็น เอฟ ที ก็สามารถออกโทเค็นได้เช่นกัน นอกจากนี้ตัว Ravencoin ยังสามารถใช้สร้างงาน เอ็น เอฟ ที ผ่านแพลตฟอร์มกระเป๋าตังอย่าง Mango Farm Assets และสำหรับแบบเวอร์ชันเต็มๆ เราสามารถใช้บริการบน Binance Smart Chain ทำให้มันสามารถยืม ให้ยืม และซื้อขายได้ ในการสร้างทรัพย์สิน Cryptocurrency ชนิดใหม่ๆ ก็ง่ายอย่างมาก เราจะต้องเผาเหรียญ RVN จำนวนหนึ่ง และจากนั้นก็ระบุชื่อโทเค็นที่เราต้องการสร้างขึ้น และเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้ว เราสามารถกำหนดลักษณะของโทเค็นต่างๆได้ เช่น จำนวนโทเค็น ตำแหน่งทศนิยม และการแลกเปลี่ยนได้ คล้ายๆกับว่าเมื่อเราสร้างเหรียญแล้ว เราจำเป็นต้องเขียน White Paper ขึ้นมา เพื่อเชิญชวนนักลงทุนให้มาลงทุนในเหรียญของเรา จนสามารถเกิดเป็นระบบนิเวศใหม่ได้ในการขุดเหรียญ Ravencoin จะมีความคล้ายคลึงกับเหรียญอื่นๆทั่วไปที่ใช้ Rig ในการขุดได้ แต่ไม่สามารถใช้ Asic ในการขุดได้ นอกจากนี้หากคุณต้องการขุดเหรียญ Ravencoin จำเป็นต้องรู้ไว้เลยว่าพื้นฐานนั้นมาจาก Bitcoin ทำให้มีระบบ Halving เหมือนกัน การ Halving คือการปรับลดผลตอบแทนลงครึ่งหนึ่ง โดยครั้งต่อไปคาดว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก และถูกขุดมาแล้ว สิบจุดสี่เจ็ด พันล้านเหรียญ หรือคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญทั้งหมด สำหรับคนที่ไม่ใช่สายขุดเหรียญ แต่เป็นสายเทรด ก็สามารถซื้อเหรียญ Ravencoin จาก Exchange ชื่อดังต่างๆได้ เช่น Binance Huobi CoinEx โดยสามารถซื้อได้ด้วยวิธีตามปกติเหมือนกับเหรียญอื่นๆเลยสำหรับเหรียญ Ravencoin หรือ อาร์ วี เอ็น ก็มีความน่าสนใจอย่างมาก ทั้งการนำระบบต่างๆของ Bitcoin มาใช้งานกับเหรียญดังกล่าว และมีการปรับปรุงพัฒนาในส่วนที่ยังด้อยอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรม การเพิ่มการกระจายอำนาจให้มากกว่า Bitcoin หรือแม้แต่การสร้างโทเค็นขึ้น เพื่อนำไปใช้แทนกับทรัพย์สินต่างๆ นอกจากนี้ตัวเหรียญ Ravencoin ยังมีความน่าเชื่อถือและได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักขุด สำหรับคนที่สนใจเหรียญดังกล่าว สามารถเข้าไปอ่าน White Paper ก่อนที่จะตัดสินใจขุดหรือลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง คุณควรจะศึกษาข้อมูลก่อนทุกครั้ง แอดแค่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของ Ravencoin เท่านั้น ส่วนในคลิปหน้าจะพูดเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Rigmaxi กันด้วยนะ